ชื่อว่าการแกงนี้เป็นกิจของเราทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้ต้อนรับแล้วถือเอาแล้วอันว่าจุลปัฏฐากนั้นมาแล้วสู่สำนักของพระราชาผู้อันพระราชาตรัสถามว่าในพ่ออันว่าอะไรดังนี้กราบทูลแล้วว่าครั้นเมื่อคำว่าอันว่าท่านทั้งหลายแกงแล้วจงส่งไปแก่พระสมณะผู้โคดมดังนี้เป็นคำสักว่าอันข้าพระองค์กล่าวแล้วนั่นเทียวมีอยู่อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วสู่หนทางตอบถือเอาแล้วดังนี้อันว่าพระนางมาคันธยากราบทูลแล้วว่าข้าแต่มหาราชเจ้าอันว่าพระองค์จงทอดพระเนตรเถิดอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นย่อมกระทำแก่ชนทั้งหลายผู้เช่นกับด้วยพระองค์หาไม่ได้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าความปรารถนาในภายนอกมีอยู่ แก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นดังนี้อันหม่อมฉันกราบทูลแล้วอันว่าพระองค์ย่อมไม่ทรงเชื่อดังนี้อันว่าพระราชาแม้ทรงสดับแล้วซึ่งคำนั้นทรงยังคำนั้นให้อยู่ทับแล้วเป็นผู้ทรงนิ่งนั่นเทียวได้เป็นแล้ว อันว่าพระนางมาคันธยาทรงดำริแล้วว่าอันว่าเราจะกระทำอย่างไรเนาะแลดังนี้ ก็ก็ในการนั้นอันว่าพระราชาทรงยังวันเจ็ดให้น้อมไปล่วงวิเศษอยู่โดยวาระโดยวาระณพื้นแห่งปราสาทของพระเทวีทั้งหลายเหล่านั้นแม้สามคือของพระนางสามาวดีด้วยของพระนางวาสุรทัตตาด้วยของพระนางมาคันธิยาด้วยครั้งนั้นอันว่าพระนางมาคันธิยาทรงทราบแล้วว่าอันว่าพระราชาจักเสด็จไปสู่พื้นแห่งปราสาทของพระนางสามาวดีในวันพรุ่งหรือหรือว่าในวันมะรืนนี้ดังนี้ทรงส่งไปแล้วซึ่งข่าวสารแก่อามีอันให้รู้ว่าได้ยินว่าอันว่าความต้องการด้วยงูพิษแห่งฉันมีอยู่อันว่าอาถอนขึ้นแล้วซึ่งเขี้ยวทั้งหลายจงส่งไปซึ่งงูตัวหนึ่งดังนี้อันว่าอานั้นกระทำแล้วอย่างนั้นส่งไปแล้วอันว่าพระราชาทรงถือเอาซึ่งพินอันยังช้างให้ใคร่นั่นเทียวเสด็จไปอยู่สู่ที่ เป็นที่เสด็จไปของพระองค์อันว่าช่องช่องหนึ่งมีอยู่ในรางของพินนั้นอันว่าพระนางมาคันธยาทรงยังงูให้เข้าไปแล้วโดยช่องนั้นทรงปิดแล้วซึ่งช่องด้วยกลุ่มแห่งระเบียบอันว่างูได้มีแล้วในภายในแห่งพินนั่นเทียวสิ้นวันสองและวันสาม อันว่าพระนางมาคันธยาทูลถามแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพในวันนี้อันว่าพระองค์จักเสด็จไปสู่ปราสาทของมเหสีองค์ไหนดังนี้ในวันเป็นที่เสด็จไปแห่งพระราชาครั้นเมื่อพระดำรัสว่าอันว่าเราจักไปสู่ปราสาทของสามาวดีดังนี้อันพระราชาตรัสแล้วกราบทูลแล้วว่าข้าแต่มหาราชเจ้าในวันนี้อันว่าสุบินอันไม่เป็นที่ยังใจให้เอิบอาบอันหม่อมฉันเห็นแล้วข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพอันพระองค์ไม่ทรงอาจเพื่ออันเสด็จไปในที่นั้นดังนี้อันว่าพระราชาตรัสแล้วว่าอันว่าเราจะไปนั่นเทียวดังนี้อันว่าพระนางมาคันธิยานั้นทูลห้ามแล้วกำหนดเพียงใดแห่งวาระที่สามกราบทูลแล้วว่าครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่แม้ว่าหม่อมฉันจักไปกับด้วยพระองค์ดังนี้แม้ผู้อันพระราชาทรงให้เสด็จกลับอยู่ไม่เสด็จกลับแล้วกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพอันว่าหม่อมฉันย่อมไม่รู้ว่า